สวัสดีครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ที่ร่วมในโครงการพุทธการ รวมทานช่วยเหลือโควิดนะครับ เป้าหมายของเราก็คือ 1 มื้อ ยื้อได้ 1 ชีวิตนะครับ ตอนนี้ยอดบริจาคพี่นูก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณ 23,000 บาทนะครับ ก็จะนำไปซื้อแมสแล้วก็ บริจาคเป็นทรัพย์ ให้หัวละ 60 บาท แทนข้าว 1 กล่อง เพราะว่าพี่นูคิดว่าถ้าเราให้ข้าวเขา 1 กล่อง ก็ต้นทุนประมาณ 30 บาทนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่อยากทานหรือจะเก็บไว้ทานก็อาจจะเสียหาย แต่ถ้าเป็นเม็ดเงินท่านละ 60 บวกกับแมสอาจจะมีประโยชน์กว่า บางท่านอาจจะเจียดไว้หรือยังไม่หิว ก็ยังไม่เสียหาย เพราะ ทรัพย์เป็นอะไรที่ต้องการมากในขณะนี้นะครับ พี่นูขอกราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมกันเพียงละเล็กละน้อย แต่เราก็ได้ช่วยถึง 300 ชีวิตนะครับ เดี๋ยวเราไปธนาคารกสิกรด้วยกัน ตามพี่นูมาเลย
Sorry ass DJ.
ครับธนาคารครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
You can get some.
เดี๋ยวเราไปซื้อแมสแจกกันที่สำเพ็งนะครับ เดี๋ยวไปดูแมสกันก่อนนะครับ ว่ามีหรือเปล่า ไปกันครับ ได้แล้วครับผ้าปิดจมูกแจกแล้วครับ ให้ ผู้บ่าวกี่แพ็คกี่แพ็คนี่กี่แพ็คทั้งหมด
15ครับ
15เท่ากับ300โอเคครับ ขอบิลด้วยครับนี่ครับ เป็นบินอยู่โอเคครับได้แมสแล้วนะครับ300ชิ้นนะครับจากร้านนี้นะครับ เป็นแมสราคาส่งนะครับเดี๋ยวไว้ไปเจอกันนะครับแจกทุกท่านนะครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายโอเคครับผม
Wow, I feel good.
มาขออนุญาตที่จะช่วยเหลือคนหรือชุมชนใดลำบากเดือดร้อนก็ต้องมาขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับ นี่นะครับสำนักงานเขตนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปขอคุยกับเจ้าหน้าที่เขาเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันโอเคบ๊ายบาย
ผมสะดวกทุกอย่าง
อ๋อสะดวกทุกอย่างโอเค
ใช่ขอให้บอกขอให้เร็ว
ขอให้บอกโอเคถ้าเดินตามบ้านโอเคโอเค
ผมก็อยาก walk in ได้ให้กำลังใจกันด้วย
อ๋อถ้าเดินตามบ้านโอเคครับอันนี้ท่าน
ใช่ครับ สะดวก
สะดวกครับโอเคดีเลยพี่ดีเลยเพราะว่าได้งั้น
อยากให้ walk in เข้าไปให้กำลังใจกันให้ถึงได้ไม่มีปัญหาไม่ได้กลัวอะไรเผื่ออะไรมันขาดตกบกพร่องจะได้อีกเราจะได้เห็นภาพจะได้ไปบอกทุกคนได้ด้วยนะฮะ
อ๋อให้กำลังใจ อ๋อมันก็ โอเคใช่ได้ครับได้ครับ ท่านธนูท่านสบายได้ยังไงก็ได้ครับเดี๋ยวพี่หน่อยพาเดินนะ
ทุกเวลาได้หมด
โอเคเยี่ยมเลยครับ
ครับผม เอาที่สะดวกท่านเลย
เดี๋ยวผมนำเรียนท่านอาจจะเป็นพรุ่งนี้ช่วงบ่ายครับ พรุ่งนี้บ่ายพี่ว่างไหม อ่าพี่ว่าง
ได้ลุยกันแล้ว
เดี๋ยวพี่ดูเข้ามาบริษัทนี้นะครับ บริษัท DK Inter Express นะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเดี๋ยวเรามาเจอผู้ใหญ่ใจดีนี่ครับผู้ใหญ่ใจดีสวัสดีครับนี่ครับพี่สาวผมครับพี่ชายครับ
เอาดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหดีมากเลยนะฮะนี่น้ำใจงามนะครับมาให้พี่นู เอาเจลไปกี่กิโลเนี่ยกี่ตันคุณ
เอา15 โลครับ
วันนี้คุณกลับทุนไปไหนไม่นะ
มันมี
ครับผม
15ครับ
บริษัท
เดี๋ยวที่
รุ่งเรืองนะครับขอให้รุ่งเรืองนะครับใหญ่โตกิจการดีนะครับ
เดี๋ยวที่เหลือจะไป
ใครติดต่อได้นะครับพวกชิปปิ้งนะฮะรับทำทั่วราชอาณาจักร
ที่เหลือจะไป
ขนทุกอย่างขนทุกอย่างยกเว้นอะไรฮะ
สิ่งผิดกฎหมายครับ
อ๋อสิ่งผิดกฎหมายเราจะขนน้อยหน่อยนะฮะจะไม่ขนหมด <laughs> โอเคขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผมเทวนูพุทธการครับ
สวัสดีค่ะพินฟ้าพุทธการนะคะ
เรามาถึงแล้วนะครับกับภารกิจที่เราเป็น EP แรกนะครับเป็นการวอล์กครั้งแรกของเราสองคนนะครับ หลังจากที่ทุกท่านได้ฟังธรรมพุทธการนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับเป็น EP แรกของภารกิจนี้เพราะว่า มี ไวรัสโควิดระบาดนะครับ เราก็เลย รวบรวมเงินบริจาคจากญาติธรรมทั้งหลายนะฮะ แล้วก็ติดต่อเอาพี่สวัสดีครับเจอพี่พอดีเนี่ย นี่ครับก็คือพี่ที่ติดต่อคือพี่ หน่อยนะครับพี่หน่อยสวัสดีครับพี่หน่อย
เดี๋ยวใส่แมสกันเดี๋ยวเขาว่า
ค่ะ
โอเคสวัสดีพอดีกำลังเปิดตัวพอดี
อ๋อ
เจอพี่หน่อยนะครับก็ติดต่อเรามา
โหเด็กรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยดีมากเลย
ครับผม โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวพาให้พี่หน่อยพาไป ตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่หน่อยจะพาเข้าไปชุมชนนะครับชุมชนวัดอะไรนะพี่หน่อย
วัดราชสิทธารามครับ
วัดราชสิทธารามนะครับที่ไม่ค่อยมีใครได้รับแจกเลยเพราะว่าเป็นชุมชนเล็กๆนะครับ เป็นชุมชนเล็กๆแล้วก็
ไม่เล็กนะลูกแต่คราวนี้ว่าเขายังไม่มีคณะกรรมการก็เลยตกสำรวจ
อ๋อก็เลยตกสำรวจนะครับ
ครับผม
วันนี้ เทวนูพินฟ้าพุทธการก็เลยเข้ามาดูพื้นที่นะครับเผื่อถ้าญาติธรรมคนไหนยังศรัทธาอยู่แล้วก็ร่วมบริจาคเพิ่มได้เราจะเข้ามาในพื้นที่
จะแจกเขาเลยไหม
ของ
อ่ะน้องเดี๋ยวหน่อยเข้าไป
ขอ ร่วมบุญกับพี่กันนะครับก็สู้ๆนะครับแล้วก็ลุยๆไปก็เดี๋ยวก็หาย
คุณค่ะ คุณค่ะ
แล้วก็ผ่านไปเนาะ
ไอ้โจงปิดหน้าทำไมแล้ว
เดี๋ยวถ้ามัน มีมากกว่านี้เดี๋ยวก็จะเข้ามาช่วยเหลือตลอดนะครับครับพี่ขอบคุณมากครับ
เป็นมาจากอะไรบอกเขาที่
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
น้องก็ชื่อธนู ค่ะ วันนี้อยู่ในชุมวัดราชสิทธิ์หรือเปล่าคะ เอาเองเลยค่ะ
แม้แล้วก็มีค่าข้าวนิดหน่อย
มันได้ไม่มากนะคะพี่เริ่มต้นก่อน
ครับผม ไม่เห็นว่าบอกไม่ค่อยเข้ามาเลยแถวนี้ ครับผม
เอาไปซะแล้ว
พี่ถ่ายเลย
เราไม่ได้ภาพเลยนะ
ไม่เป็นไรน้อง
น้องมาด้วยลูก หนักก็เปล่า
เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าโอเค ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ทยอยส่งให้ลูก
นี่ก็เข้ามาในชุมชนของ ราชสิทธิ์แล้วนะครับแล้วก็มีชาวบ้านที่ยังเข้าไม่ถึงมีคนชราอยู่
เนี่ยผู้สูงอายุพอดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับ
มันอาจจะเล็กน้อยนะฮะแต่มันมากด้วยน้ำใจ
ครับผม ไม่ได้เยอะมาก
ยิ้มเย็นหน่อยยิ้ม
ไม่เป็นไร
เป็นไป
อะไรของท่านนะครับมีงานแล้วก็มีค่าข้าวสัก
แล้วจะทำไงดีอะคุณ
คุณป้า เดี๋ยวคุณป้านี่
เอาทะเบียนบ้านไป ที่เขตนะคะ
อ๋อไม่ฮะรอแป๊บนึงเผื่อเขาจะมีเฟส2แต่หนูไม่ให้คำมั่นนะ มีของเล็กน้อยมาให้นะคะ
อยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ อยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ
ไม่ได้นะ
เขาไม่อยู่จ้ะ
อย่างนี้ผมฝากคุณป้าแมสกับตังค์สัก60 บาทนะครับคุณป้านะ
อะ
มีตังค์60 บาทกับแมสนะฮะไว้ให้คุณป้า
มีเขาคนแก่ไปเขาอยู่
จ้าจ้าอย่างนี้คุณป้ารับไว้นะครับ
เจริญเจริญนะพ่อนะ
ครับ
นี่ติดเตียงเหรอฮะ
ครับ แล้วมีใครดูแลไหมป้า
จ้ะ
ไว้เดี๋ยวเผื่อว่า
ขอให้โชคดีนะ
จ้าโชคดีจ้า
ให้ถูกหวยด้วย
หายเลย
มากๆเจริญเจริญนะ
โอ้ขอบคุณมากครับ ครับครับหายแล้วเนี่ยครับชุมชนวัดราชสิทธิ์ก็ที่ตกสำรวจคนก็จะแคบๆอย่างนี้นะฮะเราก็มีเล็กๆน้อยๆขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ยิ่งกว่าบินอีก บินยังเข้าไม่ถึงเนี่ย
ขอบคุณคุณยายมากนะครับ
คนนี้ให้ความดู
ดูแลตัวเองนะครับแล้วก็
ร่วมมือดีมาก
ติดเตียงนะครับ
อ่ะพี่
คุณลุงหายเร็วๆนะ
หนูเข้าไปเลยลูกถ่าย
เอาคุณลุงหายเร็วๆนะครับ นะ
พี่ติ๋วมายืนพี่
ไม่ได้เยอะแยะอะไรเนาะ นะครับคุณลุง ให้คุณลุงก็ปิดแมสแล้วหายเร็วๆ
สวัสดีค่ะพี่อันนี้ให้ความร่วมมือดีมากค่ะ
หายเร็วๆนะ หายเร็วๆนะครับ โอเค
ได้โรงพยาบาลเพชรเกษม2มาช่วยเนี่ย
ใช่ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้มันยังไม่ใช่ของอันที่หน่อยมาสัมภาษณ์นะนี่เอาเดิมก่อนเพชรเกษมอุ้ยไม่ใช่เพชรเกษมพี่
จริงๆแจกข้าวกล่องหนึ่ง
ค่ะดีขอบคุณค่ะพี่ต้องมาอันนี้อยู่ตรงเฝ้ารถค่ะ
ครับ เราไม่ได้
เดี๋ยวลูกสาวออกมาค่ะ
พี่สวัสดีครับ เล็กๆน้อยๆนะพี่นะเพราะว่ามัน
เขาจะให้ครัวเรือนละเดี๋ยวฟัง
อ๋อ
สู้ๆนะครับผม
มันมีจำกัดไงฮะพี่
เล็กๆน้อยๆเราไม่ได้ลงมาก
ของ มูลนิธิไอ้ของอะไรสายธรรมะ
เป็น ช่องธรรมะที่เราคุณยายทำ
อันนี้จะให้เขาไหมลูกจะให้เขาไหม
ครับผม
ให้เลย
ได้
ให้ไปเลยให้ไปเลย
ออกมาแล้วลูกออกมาแล้วหนึ่งคนให้สองอันพอลูก
มาลูกมาลูกมา แมสด้วยนะลูก
รับหน่อยลูกมีเด็กด้วย หนูถ่ายรูปหน่อยลูก โอเค
ได้
นี่อยู่บ้านไหน
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับ
ไปพอแล้วออก
เพราะว่าที่นี่ไม่มีอะไรมาเลย
ก็ลองดู
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ไหมครับ
เจ๊ไปไหนอ่ะอ๋อเจ๊นั่งอยู่แล้วเก็บแอร์ที่นั่น
อ๋อโอเค แบ่งปันคนที่ไม่มี
ดี
อนุโมทนาเลยครับ
เดี๋ยวเข้าไปตอนนี้
เอาเข้าเร็ว
คุณยายได้ยัง
ว่างแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา หน้าบ้านเลยพี่
อยู่หน้าบ้านไม่ต้องมาเลยนะคะ
มันจะได้ไม่ซ้ำ
เดี๋ยวมันจะได้ไม่รู้เดี๋ยวคนเขาจะว่าเรารวมตัวกัน แม่ครับดีครับ มันไม่ได้เยอะนะมัน
ไม่เป็นไร
เราทำกันเอง
ใจ
ครับ
มีของ
ถ้าข้าวกล่องหนึ่งมันบางทียังไม่อยากทานก็เสียแต่นี่60ทียังไม่ทานก็เก็บไว้ได้
ถ้าหนูเป็นสองถุงได้หนูจะมาเป็นให้
ไม่มีคนเป็นเลย
เดี๋ยวเรามาเป็นประธานชุมชนให้ เดี๋ยวเราเป็นประธานชุมชนให้
พี่แก้ว
อยู่ไหมคะ ได้หรือยังจ๊ะคุณป้า
นี่ค่ะนี่
เอาไปนี่ลูกมาหายาย
กันนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะ
อันนี้เล็กยังไม่ได้มาหาหลานนี่เอาหลานนี่ลูก
ไม่ได้มากนะไม่ได้มากนะลูกนะ เป็นขนมเล็กๆน้อยๆเสร็จแมสด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าจริงๆต้องให้หนึ่งนะท่าน
น้องนี่คน
แล้ว เนาะ เขาให้บ้านละหนึ่งชุดมันน้อย อันนี้จะมีคนไข้ติดเตียง
มีไหมครับ
อย่างน้อยหนึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวนี่คือลูก
มีตรงไหนครับ นี่
ไปพอแล้วลูก ไปที่อื่นทยอยกันก่อนนะลูก โอ้ยพี่อยู่นี่
ได้ไปยังได้ไปยัง
คนไหนบ้างคนพิการอ่ะ
ไหนได้ไปยังจ๊ะ
ไม่เห็นยังไม่ได้เลยเด็ก
โอเค
อ๋อเด็กๆเขาให้บ้านละหลังพี่เอ้หลังบ้านละหนึ่ง
มีบ้านหลังเนาะเดี๋ยวมันจะไม่พอกัน
อ๋อนี่ไม่ได้อยู่ตรงนี้
แล้วคุณป้าได้ยังไง
นี่ยัง
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอผม
นี่ไงนี่เด็กยังไม่ได้
ดูแลตัวเองนะครับมันไม่ได้เยอะเราทำกันเองเนาะ ฮะ เอามา นี่ ไหนตรงไหนตรงไหน
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิ่งกองสะน้องกองแกงมาน้องมาเนงมาประลองปองแปงงองแงง
โอ้ยสามคนเลยเหรอ
ตรงไหนคุณลุงครับ
นี่อยู่ในชุมนี้เหรอฮะ
ครับ
พี่มาจากพระประแดงอะไรไม่ใช่เหรอ
โชคดีครับโชคดีครับมันไม่เยอะนะครับไม่เป็นไรข้าวประทังช่วงนี้ก่อน
เลี้ยงพอแล้วไปดูลูกมาตั้งกระเป๋า
ดีครับ คนละเล็กคนละน้อยเนาะครับเพราะว่า
อุ้ยในสวนได้
เรา อ่านธรรมะเฉยๆแล้วเราแจก
ขอบคุณมากนะคะ
ช่วยกันธรรมะกดติดตามช่องแล้วช่วยกันแชร์จะได้เงินมาช่วยจะได้
ให้ไปแล้วสามคนที่ว่าไม่มีพ่อแม่ ที่แจกตรงนั้น ได้แล้ว อ๋อพี่จะไม่ได้แจกนิสัยไม่ดี ตรงนู้นได้พระราชทานแล้วยังจะมาแย่งเขาอีก นะแต่เล็กน้อยนะลูกนะ
เล็กน้อยนะลุงนะ
เนี่ย 90 กว่าแล้วลูกเนี่ย97แล้ว110โอเค113
แอนด้วยขอบคุณครับ กี่โมงเอ้ยอายุเท่าไหร่นะฮะ
97
97โอเค โชคดีนะครับ โมยา โอ้ดูแลตัวเองนะครับคุณลุงครับ เอาเลยครับ
เล็กๆน้อยๆนะฮะเขามาแจกของ
มีแมสแต่ละคน ครับผมไม่ได้
ทำทางธรรมะเรา
มาส่วนตัว
นี่เนี่ยธรรมะสายธรรมนะเนี่ย พี่น้อยเนี่ย
บ้านละ2 ชุดนะคะ มีสะดวก
ให้เขา อันนี้เด็กมีเด็กอ่ะ
มันคือต้องค่อยๆ
ของเร็วนี่เอาเปล่า
ตัวเองเลยนะ สวัสดีครับพี่ ไว้ติดแมสแล้วก็
อันนี้เป็นครูมวยนะฮะครูมวยสายจิตอาสา
โอ้ยเดี๋ยวเรา
อะไรเนี่ยมาจากไหน
มันเล็กๆน้อยๆเพราะเราทำกันเองผมแต่งมาช่อง YouTube กับแฟนแล้ว
นี่คนพิการให้เขาหน่อยโหตามมาถึงนี่เลยพี่กู
ก็เลยมันเล็กๆหน่อยโอ้สวัสดีครับมีให้คุณพี่ครับ
ก็หนุ่มมันบอกก็เลยเข้ามา
เหรอ แล้วทำไมไม่จัดตั้งคณะกรรมการไว้
มันเลยไม่ได้เยอะ เอาตัวเองนะลูก
วันหลังด้วยลูก
เร็ว
ตรงบ้านหนูว่ามันเป็นสุดท้ายของวัดพระปะไม่มีใครเข้าถูกเลย
ครับก่อน
ยังค่ะ
ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรครับรับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้หนูสีภรรยาไม่อยู่เหรอ
เลยจ้า ดีครับสวัสดีครับ
เอามาภรรยาน่ารักอันนี้ให้ความร่วมมือดีมาก
เล็กๆน้อยๆนะครับมันไม่ได้เยอะ
ลงมาเร็ว
ให้สองท่านหรือกัน
พอแล้วสองอันก็พอ
ได้สองท่าน ได้สองท่านพอแล้ว
คุณเลยละสองชุดก่อนนะคะ
ไม่เมียเขาดีให้ความร่วมมือดีมากนี่มาขออะไรอะไรให้
ป้านะ
จากอสส
ช่วยกัน
ของน้องเขามาจากไอ้นี่ฮะ
ให้พี่หน่อยเขาช่วยด้วยไม่เป็นไร
นี่ต้องยกความดีให้ฝ่ายปกครองเขาเสนอน้องเขาไปขออนุญาตจากเขตแล้วไงฮะแล้วฝ่ายปกครองก็แนะนำให้หนูมาตรงนี้
ก็เลยแนะนำพี่หน่อยมาช่วยครับผม
เพราะเราอสสเราทำตรงนี้ไง นะ
ตรงนี้เห็นพี่หน่อยบอกไม่ค่อยมีใครเข้ามา
พี่อยู่กี่คน นะอยู่กี่คนนะ
พี่หน่อย
นี่กำลังจะไปโรงพยาบาลไปได้ป่ะเนี่ย
พี่หน่อย
ไปได้ฮะถ้าโรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยช่วยๆกันนะครับ
มีหลายคนเอาไปสองชุดค่ะสองชุดพอ
เอาขออีกสองชุดคุณป้าครับดูแลตัวเองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ขออีกชุด
ขอบคุณค่ะ
ดูแลตัวเองนะ เขานี่หนีมานะหนีมาเพราะว่าที่บ้านเขาเป็นห่วงเพราะเขา
ที่ อร่อย ไม่สิ่งที่หนูทำมันจะส่งผลให้หนูเอง
แต่เราคิดว่าเราไม่กลัวมันจะตายเพราะเหตุนี้ก็โอเคคุ้ม ใช่ไหมดีกว่าจะตายแบบ
สวัสดีค่ะบ้านนี้เหรอฮะพี่อาจจะบ้านขายของเนี่ย
ดีจ้า โอ้ยเหนื่อย สวัสดีครับคุณป้าครับ
กันเล็กๆน้อยๆนะ
เล็กๆน้อยๆมีแมสแล้วก็ไว้ซื้อข้าวกินเล็กน้อยเนาะดีเพราะมันกล่องเดี๋ยวมันก็จะเสียเอาร้อน
ทางสายธรรม เพราะ
ไว้คุณป้าอยากทานอะไร
นี่ชุมชนวัดราชสิทธิ์หมดนะฮะที่ไม่ได้ของพระราชทาน
นี่ไม่มี
คณะกรรมการไงใจไม่อยู่จ้ะ
ไม่เยอะนะครับ เราแบบ ช่วยให้กำลังใจกันเฉยๆไม่ได้ร่ำรวยอะไร
ด้วยน้ำใจค่ะ
จ้าจ้าคุณลุงด้วยนะฝากให้คุณลุง
คุณลุงมาค่ะ
สู้ๆนะครับดูแลตัวเอง เดี๋ยวก็ผ่านไปโลกนี้ ครับผม
คุณลุงรับไหมคะ
คุณลุงด้วยครับ เดี๋ยวให้คุณป้า
ไม่เป็นไรค่ะ ให้หลังสองชุดค่ะ
โอเค
อ๋อให้ไปแล้วเหรออ๋อสองชุดให้ไปแล้วค่ะ
ให้แล้ว เนี่ยให้คุณลุงกับคุณป้าครับผมขอบคุณมากครับคุณลุงดูแลตัวเองนะครับ ครับผมไม่จริงๆจะแจกข้าวแต่เดี๋ยวก็อาจจะไม่ได้ทานกันเอาตรงนี้ก่อนครับผม
นิดหน่อยฮะ เป็นข้าวเดี๋ยวมันบูด
เงินไม่มีโบสถ์แต่ปู่อาจจะกินได้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
รับของนิดหน่อยฮะ
สวัสดีนะจ๊ะ ป้าครับมีเล็กน้อยนะครับมีแมสกับมีข้าวครับผมดูแลตัวเองนะครับ
ทางสายธรรมะค่ะพี่
ครับผมขอบคุณครับ มีกรอบไส้กรอกด้วยนะคุณ ไส้กรอกข้าว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่มีใครดูแล พอไม่มีใครดูแลมันก็หลัง มันดี แมสกับค่าอาหารนิดหน่อยนะฮะ บ้านละ
ค่าอาหารกลางวัน บ้านละหนึ่งชุดแต่คนไหนเยอะมากเราจะให้
ไม่ได้เยอะนะฮะ
เพิ่มนิดหน่อย
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวก็ผ่านไปนะ
ยายมี หลานๆสะดวกลงมาไหมคะ
ช่อง YouTube อ่านทำเฉยๆก็
ไหวไหมคะ
อ้าวสวัสดีค่ะลงมาหน่อยแล้ว
มาฟังก็เลยช่วยกันบริจาคลอง
เราไม่เห็นนะ
พิมพ์ว่าเทวนูพินฟ้าพุทธการแล้วก็กดติดตามแล้วก็เหมือนบรรยายธรรมกันสองคน
งานเยอะฮะ วันนี้ให้ความร่วมมือดีมากเวลามาขอความร่วมมือ
แต่นี่มันแมสด้วยนะครับล้างมือ
เด็กเยอะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากดูแลตัวเองอย่าโทษใครนะครับทุกคน
ปกติเขาให้หลังละ2เท่านั้นนะ
ทุกหน่วยงานกำลังช่วยอยู่ไม่ต้องโทษกันนะฮะ
ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
ว่ากันไปไม่มีประโยชน์
มีเงินด้วย
เฮ้ยมารับของหน่อยลูก
สวัสดีครับ วันนี้ เล็กๆน้อยๆนะครับ
มาค่ะพี่ตะ
ให้กำลังใจกันเฉยๆเนาะ โอเคที่ของทุกกันนะให้กำลังใจกันเฉยๆนะครับดูแลตัวเองนะครับ
พี่เดิน2คนนะ มีใครอยู่ไหมมาคนหนึ่งไปเลยค่ะพี่
สวัสดีครับ มากับพี่เกดกับพี่ทางเรื่องเยอะ
จริง
ธรรมดาปกติ ปิดแมสด้วยนะ จ๋า
ออกไปข้างนอกใครอยู่
ผมฝากไว้ได้ไหม
พี่ฝากพี่ไลไว้อันนึง
ได้ เดี๋ยวไปให้
ไปรับข้างหน้าลูกไปรับข้างหน้า
ผมไม่รู้จะ
อะไรเนี่ยครับ
นึกว่าช่างภาพที่ไหนวะ
ช่างภาพ
ไม่เจอกันเลย
เป็นไงบ้างเนี่ย
ไม่อยากให้มีการเมือง
เดินมาไหม ไม่ต้องแล้ว จะมาอะไร
ฝากข้างหลังฝากนะครับฝากนะครับ ครับ
เป็นไงสบายดี
สบายดีฮะ
เราไม่เจอกันเลยนะ
สามท่านนะผมมีมาไม่เยอะนะผมทำเองไม่ได้มีใครสนับสนุน
จ๋า บ้านนี้บ้านพี่ม้วย
เดินไม่ไหว
พี่
โอเค
อยู่ไหนวะ
พี่หน่อยเข้าไปเดี๋ยวข้างบน
ไหนวะอ๋อติดเตียงด้วยหนูถอดรองเท้ามานั่นโทษทีจ้ะพี่เอาเก็บไว้2 อันนะ
ขอบคุณมากนะครับ
จ้ะ
โอ้พี่ขอบคุณนะครับด้วยเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วมีใครดูแลไหมเนี่ย
มีลูกชายเขาอยู่
อ๋อโอเคครับ
เล็กๆน้อยๆนะพี่
สู้ๆนะครับที่สุดท้ายแล้วฮะป่านี้เราจะเหลือประมาณสักเท่าไหร่นะ28 แพ็คนะฮะที่สุดท้ายนะฮะในป่าเลยนะฮะเราจะได้รีบกลับบ้านกันนะฮะวันนี้ ที่สุดท้ายเหลือ10 หลังนะครับเข้าถึงแน่นอน ขอบคุณพี่ ตากล้องพี่หน่อยทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนเลย พี่โด่งด้วยนะครับมือกล้องเราสุดหล่อ ไว้งวดหน้าเรามาเจอพี่โด่งใหม่ตอนนี้เดี๋ยวขอไปเก็บเงินก่อน โอเค
มาได้2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เฮ้ยบ้านนี้มีคนอยู่ไหม
สวัสดีครับ
ไม่อยู่ไหมเลย
จำไม่อะไรเลยด้วย
แจกเลยลูก
โอเคขอบคุณครับ
ให้อะไรคะ
เป็นกำลังใจเล็กน้อยนะครับเป็น
เล็กน้อยพี่น้องอย่าดูถูกเงิน60 บาทด้วย
มันเล็กน้อย
มารับของเล็กๆน้อยๆจากน้องก็เอามาแจกให้
ครับ ดูแลตัวเองนะครับโชคดีครับคุณลุงครับ มีกี่ท่านครับมันมีเป็นกำลังใจให้นะครับครับ
ขอบคุณนะครับครับ วันนี้อยู่บ้านเหรอ รัดอยู่เปล่า
สวัสดีครับ
ไอ้รัด
มีของมาแจกเล็กน้อยนะครับคุณลุงครับเป็นแมสแล้วก็เงิน60
เอาอะไรมาแจกจ๊ะ
บาทไว้ทานอะไรได้เล็กๆน้อยๆมันเงินไม่ค่อยเยอะนะครับ
สาธุ
แต่ก็ช่วยๆกันเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากให้ลุงแข็งแรงปิดแมสและล้างมือด้วยนะฮะ
ขอบคุณมากนะ จ้ะ
อย่าไปโทษใครเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนเนาะ
อ๋อลุงไม่ได้ค่อยได้ไปไหน
ดีดีครับคุณลุง
อยู่เป็นเดือนเดือนแล้ว
มีอะไรก็ฝากลูกหลานไปซื้อนะครับครับครับสภาพนั่งหงอยสภาพนั่งหงอยเราจะเป็น
ไม่ได้หนึ่ง
นั่งไหมเมื่อกี้สภาพเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่ได้นั่งค่ะเมื่อกี้
นี่น้อง
สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับกับภารกิจของเราใน EP แรกของเทวนูพินฟ้าพุทธการนะครับกับการเข้าพื้นที่วัดอะไรนะฮะ
วัดราชสิทธารามค่ะ
วัดราชสิทธารามเป็นชุมชนเล็กๆที่ไม่ค่อยมีใครเข้ามาถึงนะครับชาวบ้านก็มีความสุขแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่สละจาคะ ทานบริจาคให้พวกเราสองคนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เราก็ทำภารกิจได้สมบูรณ์แบบแต่บอกเลยว่าอากาศร้อนมากนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของเรา นับจากนี้เราก็จะทำผลงานดีๆในการ ทำเรื่องงานเรื่องบุญนะครับเรื่องทานอะไรที่เข้าพื้นที่ได้เราสองคนก็ จะทำให้เต็มที่นะครับหลังจากที่ทุกท่านได้ฟังทำบ้างแล้วตอนนี้จะเห็นเราสองคนทำคอนเทนต์ใหม่ๆในการ วอล์กเดินตามสถานที่ ที่สำคัญทางพุทธศาสนาหรือที่น่าสนใจนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับโชคดีนะครับกล่าวอนุโมทนาสาธุครับบ๊ายบาย